มึงถ่ายแล้วมึงไหนฝ่าย
กูคงไม่ถ่ายมึงหรอก กูถ่ายอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่มึงอะ
เอาเป็นห่างไม่ถ่ายกูอะ
แล้วทำไมกูต้องถ่ายอ่ะ
แล้วมึงเป็นไรไม่ถ่ายกู
อุ้ยเต็มเลยแม่นก
มึงบ้ามึงหล่อนมะเนี่ย
หล่อนคือ
มึงเป็นไรไม่ถ่ายกูอะ
กูถ่ายนกถ่ายหมาแต่ไม่ถ่ายมึงอ่ะ
เอ้ามึงมึงเป็นไรอะ
ก็เป็นของกูอ่ะกูไม่ถ่าย
มึงเป็นบ้าอะไรมึงอะ
มึงสองคนน่ะเป็นบ้าอะไรกัน
มึงอะบ้าอะไร
เนี่ยเถียงกันข้ามหัวกูไปข้ามหัวกูมามึงเป็นบ้าอะไรกัน
เป็นผัวเมียกันแกอะไรเขาเถียงกันเนี่ย
ข้ามหัวกูไปเลยนะแล้วกูว่าเป็นใครก็มึงอ่ะ
ไม่ใหญ่
เออก็นั่นไงกูเป็นแม่ยายมึงไงมึงเถียงข้ามหัวกูไปหัวกูมาเนี่ย
อ่าแม่ยายก็อยู่ส่วนแม่ยายสิอันนี้เขาผัวเมียกันแกมาอะไร
ไปไปไปมึงไปเถียงกันที่อื่นมึงไปเถียงกันที่อื่นไป
ไม่ยายแกมาอะไรอันนี้ผัวเมียก็เถียงกัน
ก็กูแม่ยายมึงไงมึงเถียงครับ
เอาแกไม่ยายแกมาเถียงอะไรนะ
ก็มึงข้ามหัวกูไปค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เมียผมมา แกไม่ยายแม่ยายก็อยู่ส่วนแม่ยายสิ
ตบปากก็ที พูดนี่ไม่ไม่มีสลดเลย ก็มึงไม่หยุดพูดไง
มึงดูแม่มึงดิ มึงดูแม่มึงดิ
ก็มึงไม่หยุดพูดไง
ตบปากกูมึงดูแม่มึงดิ
เหี้ยมาก
เข้าข้างกันกูไปแล้ว เออ
เออเถียงข้ามหัวกูไปหัวกูมาพูดแล้วยังไม่หยุดอ่ะ